สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวที่ทำเอาหลายคนถึงกับต้องร้องว้าว นั่นก็คือเรื่องราวสุดฮือฮาของอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวจุติที่ล่าสุดนี้ไม่ได้เชื่อมจิตกับแค่คนบนโลกแล้ว แต่มีข่าวว่าเชื่อมไปถึงมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวมันเป็นยังไง มาขยี้ทุกประเด็นกันครับสำหรับใครที่ตามข่าวน้องไนซ์มาบ้างแล้วคงจะรู้ว่าน้องเป็นที่รู้จักจากการอ้างว่ามีความสามารถพิเศษในการเชื่อมจิต มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยที่ให้ความสนใจและศรัทธาในตัวน้อง แต่ที่ทำเอาโลกออนไลน์แทบลุกเป็นไฟในช่วงนี้ ก็คือข่าวที่ว่าน้องไนซ์สามารถเชื่อมจิตและพูดคุยกับมนุษย์ต่างดาวได้ เรื่องนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะมีรายงานข่าวจากช่อง แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่ามนุษย์ต่างดาวถึงขั้นโทรศัพท์มาหาน้องไนซ์เพื่อสอบถามเกี่ยวกับทางไปนิพพานเลยทีเดียว โอ้โห ฟังแล้วก็ต้องตกตะลึงกันไปเลย แถมล่าสุดกลุ่มนิรมิตเทวจุติยังได้เปลี่ยนชื่อกลุ่มใหม่เป็นเชื่อมทะลุมิติด้วยแสงแห่งธรรมอีกด้วย ซึ่งชื่อนี้ก็ยิ่งตอกย้ำถึงความสามารถในการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกตามที่น้องไนซ์กล่าวอ้าง ก่อนที่จะไปลงลึกในรายละเอียดเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรามาสรุปความเป็นมาของอาจารย์น้องไนซ์กันแบบรวดเร็วกันก่อนน้องไนซ์หรือเด็กชายนิรมิตเริ่มเป็นที่รู้จักจากการอ้างว่าเป็นร่างอวตารขององค์เพชรภัทรนาคานาคราช และมีความสามารถในการเชื่อมจิตรวมถึงการหยั่งรู้อดีตและอนาคต เมื่อเป็นเช่นนั้นครอบครัวของน้องไนซ์ได้สร้างกลุ่มนิรมิตเทวจุติขึ้นมาเพื่อเผยแผ่ธรรมะผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ โดยกิจกรรมหลักๆก็คือการสอนนั่งสมาธิและการเชื่อมจิตให้กับผู้ที่สนใจ แล้วไอ้คำว่าเชื่อมจิตที่น้องไนซ์พูดถึงบ่อยๆ มันคืออะไรกันแน่ ทางกลุ่มนิรมิตเทวจุติได้อธิบายว่ามันคือการเชื่อมต่อระหว่างจิตของเทพกับจิตของมนุษย์ โดยอาศัยแสงธรรมซึ่งน้องไนซ์ในฐานะองค์เพชรจะเป็นผู้ส่งแสงนี้ไปยังผู้ที่ศรัทธาเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ธรรมะด้วยตนเอง พอมีเรื่องราวเหล่านี้ออกมาก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมมากมาย ทั้งคนที่เชื่อและศรัทธา และคนที่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมและความน่าเชื่อถือ หลายคนมองว่าน้องไนซ์ยังเด็กเกินไปที่จะมาเป็นอาจารย์ และก็มีข้อสงสัยว่าอาจมีการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กหรือไม่ ในขณะเดียวกันหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรทางศาสนาก็เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย โดยเฉพาะกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ที่เข้ามาดูแลเรื่องสวัสดิภาพเด็ก และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่เข้ามาดูในเรื่องของหลักธรรมคำสอน ถึงขั้นที่มหาเถรสมาคมออกมาบอกว่าการกล่าวอ้างเรื่องเชื่อมจิตนั้นบิดเบือนพระไตรปิฎกเลยทีเดียว กลับมาที่ประเด็นล่าสุดของเรานั่นก็คือเรื่องมนุษย์ต่างดาวหลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไปก็ยิ่งมีคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเชิงไม่เชื่อถือ และตั้งข้อสงสัยหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ และไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันได้บางคนก็ออกมาท้าทายให้น้องในโชว์การเชื่อมจิตกับมนุษย์ต่างดาวให้เห็นจริงๆผ่านสื่อเลยด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกก็คือแม่ของน้องไนซ์เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าลูกชายสามารถเชื่อมทะลุมิติกับมนุษย์ต่างดาวได้จริง แถมยังบอกว่ามีภาพถ่ายมนุษย์ต่างดาวให้ทีมข่าวดูด้วย โดยในวันที่ สิบเก้า มีนาคม คุณแม่ของน้องไนซ์ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าน้องไนซ์และครอบครัวจะจัดกิจกรรมเชื่อมทะลุมิติด้วยแสงแห่งธรรมที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์จุดที่เชื่อกันว่าเคยมีการพบเห็น ยู เอฟ โอ มาก่อน น้องไนซ์อ้างว่าได้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวสี่ตนได้แก่เซ เร เซ และเรน โดยหนึ่งในนั้นมีพฤติกรรมชอบขโมยขนมของนักท่องเที่ยวอีกด้วย โดยแม่น้องไนซ์ยืนยันว่ามีหลักฐานเป็นภาพวาดยานอวกาศ ซึ่งน้องไนซ์อ้างว่าเป็นจานบินของมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวของอาจารย์น้องไนซ์กับการเชื่อมจิตที่ขยายไปถึงมนุษย์ต่างดาวนี้ยังคงเป็นประเด็นที่น่าติดตามกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลก็คงต้องรอให้มีหลักฐานที่ชัดเจนออกมาพิสูจน์กันต่อไปครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง เชื่อในเรื่องการเชื่อมจิตกับมนุษย์ต่างดาวของน้องไนซ์หรือไม่ หรือคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณอย่างมากในการรับฟัง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ